Welcome BACK to Channel Toyota Corolla Cross 2026 รุ่นใหม่ล่าสุด มาแล้วครับบอกเลยว่าใครที่กำลังมองหารถ crossover ที่ลงตัวทั้งดีไซน์ความประหยัด และเทคโนโลยีใหม่ๆ รุ่นนี้น่าจับตามองสุดๆ ตั้งแต่วินาทีแรกที่เห็นต้องบอกเลยว่ารูปลักษณ์ภายนอกของ Corolla Cross 2026 มีการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนเส้นสายตัวรถดูเฉียบคมมากขึ้น กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่ดูทันสมัย และสปอร์ตยิ่งขึ้นไฟหน้าแบบเลดดีไซน์เรียว และดูแพงมากไฟท้ายก็เปลี่ยนใหม่ ให้ดูโดดเด่นและหรูหรายิ่งกว่าเดิม เส้นข้างของตัวรถเน้นความโฉบเฉี่ยว มีเส้นสายที่ลากยาวตลอดทั้งคันให้ความรู้สึก dynamic ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ ขนาด 18 นิ้ว เพิ่มความพรีเมียม และความสปอร์ตอย่างลงตัวตัวถังมีให้เลือกหลากหลายสีมากขึ้น รวมถึงสีพิเศษแบบ two-tone ที่เหมาะกับคนรุ่นใหม่สุดๆ หลังคาแบบ panoramic sunroof ก็ยังคงมีให้ในรุ่นท็อปเพิ่มความโปร่งโล่ง และพรีเมียมให้กับผู้โดยสารได้อย่างดี เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร ต้องบอกเลยว่าความหรูหรามีมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดพวงมาลัยดีไซน์ใหม่ แบบมัลติฟังก์ชัน หน้าจอแสดงผลดิจิตอลเต็มรูปแบบ 12 3 นิ้วแสดงข้อมูลได้ครบถ้วน และยังมีจออินโฟเทนเมนต์กลางขนาด 10.5 นิ้วที่รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายเบาะนั่งหุ้มหนังคุณภาพสูงรองรับสรีระได้อย่างดีเยี่ยม โดยเฉพาะเบาะผู้ขับที่ปรับไฟฟ้าพร้อมระบบระบายอากาศและอุ่นเบาะ ภายในห้องโดยสารยังมีระบบแสงไฟ Ambient Light ที่สามารถปรับเปลี่ยนสีได้ตามต้องการเพิ่มบรรยากาศ ในการขับขี่ทั้งกลางวันและกลางคืนช่องแอร์ด้านหลังและพอร์ตชาร์จ USB-C สำหรับผู้โดยสารตอนหลังก็ยังคงมีให้ครบรวมถึงพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังก็กว้างขวางใช้งานได้จริงแถม ยังมีระบบเปิดฝาท้ายไฟฟ้าแบบแฮนด์ฟรีอีกด้วย ในด้านของขุมพลัง Toyota Corolla Cross 2026 มาพร้อมกับตัวเลือกเครื่องยนต์ที่หลากหลายทั้งเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตร Dynamic Force ที่ให้กำลังสูงสุด 170 แรงม้าแรงบิด 202 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ Direct Shift CVT ให้การขับขี่ที่ลื่นไหล และประหยัดเชื้อเพลิงอย่างยอดเยี่ยม และยังมีเวอร์ชันไฮบริดเจเนเรชันใหม่ที่ใช้เครื่องยนต์ 1.8 ลิตรผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมมากกว่า 140 แรงม้า พร้อมแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น และอายุการใช้งานยาวนานขึ้น สำหรับใครที่รักความเงียบความประหยัดและการขับขี่ที่นุ่มนวลเครื่องยนต์ไฮบริดของโตโยต้าก็ยังคงเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดรุ่นหนึ่งในตลาดการตอบสนองในเมืองทำได้ดีเยี่ยมขับง่ายแม้ในสภาพการจราจรติดขัดระบบเบรกแบบ Regenerative ก็ทำงานได้เนียนมาก ไม่มีอาการกระตุกเหมือนในรถไฮบริดบางรุ่น ระบบช่วงล่างและพวงมาลัยของ Corolla Cross 2026 ได้รับการปรับจูนใหม่ ให้เหมาะกับการใช้งานในเมือง และการเดินทางไกลมากยิ่งขึ้นความมั่นคงในการเข้าโค้ง และการเกาะถนนถือว่าดีขึ้นอย่างรู้สึก ได้การเก็บเสียงจากภายนอกก็ดีขึ้นเช่นกันห้องโดยสารเงียบแม้ขับที่ความเร็วสูงช่วยให้ประสบการณ์การขับขี่เป็นไปอย่างผ่อนคลายและหรูหรา เรื่องความปลอดภัยก็จัดเต็มไม่แพ้กัน Toyota Safety Sense Generation ล่าสุดยังคงใส่มาให้ทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วแปรผันอัตโนมัติระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนและช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบไฟสูงอัตโนมัติ รวมถึงระบบช่วยจอดอัตโนมัติ และกล้องรอบคันแบบ 360 องศาที่ทำให้การจอดรถเป็นเรื่องง่ายขึ้นมาก ในด้านราคา Toyota Corolla Cross 2026 มีการปรับเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ตามอุปกรณ์ และเทคโนโลยีที่เพิ่มเติมเข้ามา